ฝากกดติดตามช่อง ดี เค Auto Garage ด้วยนะครับ ช่องของเรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถยนต์อัปเดตข่าวสารในวงการยานยนต์ทั้งในไทยและต่างประเทศสำหรับคนรักรถไม่ควรพลาดกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้ ดี เค Auto Garage จะพาเพื่อนๆมาพบกับรถยนต์ SUV สุดหรูรุ่นใหม่จากค่ายดังจากสวีเดน นั่นก็คือ Volvo XC สี่สิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หลายคนคงรู้จักชื่อเสียงของ Volvo ในเรื่องของความปลอดภัยและดีไซน์ที่เรียบหรู วันนี้เราจะมาเจาะลึกทั้งดีไซน์ สเปคฟีเจอร์เด่นต่างๆ รวมถึงความน่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ขนาดกลางสไตล์พรีเมียม Volvo XC สี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่เน้นความทันสมัยมากขึ้น รายละเอียดตัวถังเน้นความเรียบง่ายตามสไตล์สแกนดิเนเวียน เส้นสายดูสะอาดตาแต่ซ่อนความแข็งแกร่งไว้ในตัว กระจังหน้าใหม่ทรงปิดพร้อมโลโก้ Volvo ขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบเลดพร้อมเทคโนโลยี Thor's Hammer อันเป็นเอกลักษณ์ไฟท้ายรูปตัว L คมชัดช่วยเพิ่มความสปอร์ตหรูให้กับตัวรถอย่างลงตัว สีตัวถังที่เปิดตัวในปีนี้มีหลายเฉดสี แต่สีที่ได้รับความนิยมสุดคงหนีไม่พ้นสีขาวมุกที่เสริมภาพลักษณ์ความหรูหราและสะอาดตา ขนาดตัวรถมีความยาวประมาณ สี่จุดสี่ เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปดหก เมตร และสูง หนึ่งจุดหกห้า เมตร ทำให้ได้สัดส่วนที่กำลังพอดีสำหรับการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารของ Volvo XC สี่สิบ สองพันยี่สิบห้า ยังคงความเป็น Volvo อย่างเต็มรูปแบบการออกแบบภายในเน้นความเรียบง่ายแต่ดูพรีเมียม ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังแท้พรีเมียมสีอ่อนแผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายมีระบบชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี-C หอลายจุดระบบเสียงคุณภาพระดับพรีเมียมจาก Harman Kardon ให้เสียงกระหึ่มคมชัดรอบทิศทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังมีปุ่มควบคุมต่างๆแบบสัมผัสดิจิตอลดิสเพลย์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วอยู่ด้านหลังพวงมาลัยแสดงข้อมูลการขับขี่แบบคมชัดหน้าจอทั้งหมดออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนเน้นผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง ด้านขุมพลัง Volvo XC สี่สิบ สองพันยี่สิบห้า เวอร์ชันนี้จะมีให้เลือกทั้งแบบ Mild Hybrid และรุ่นไฟฟ้าล้วนหรือ อี วี รุ่น Mild Hybrid ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าพร้อมระบบช่วยประหยัดน้ำมันด้วยเทคโนโลยีไฮบริดขับเคลื่อนล้อหน้าส่วนรุ่น อี วี หรือ Volvo XC สี่สิบ Recharge เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมกว่า สี่ร้อย แรงม้าอัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาประมาณ สี่จุดเจ็ด วินาทีระยะทางวิ่งต่อการชาร์จเต็มอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ฟีเจอร์เด่นที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือ ระบบช่วยเหลือการขับขี่กึ่งอัตโนมัติ Pilot Assist ช่วยควบคุมพวงมาลัยความเร็วและระยะห่างจากรถคันหน้าในขณะขับขี่บนทางด่วน รวมไปถึงระบบ Adaptive Cruise Control และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง ในด้านความปลอดภัย Volvo XC สี่สิบ สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษ โครงสร้างตัวถังออกแบบมาให้ดูดซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม มีถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงระบบช่วยป้องกันการออกนอกเลน และระบบแจ้งเตือนเมื่อผู้ขับขี่มีอาการเหนื่อยล้า หากพูดถึงราคาคาดการณ์ในไทยรุ่น Mild Hybrid น่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สอง ล้านต้นต้นส่วนรุ่น อี วี Recharge ราคาจะขยับไปที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านถึง สองจุดเจ็ด ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก แต่เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีความปลอดภัยและภาพลักษณ์แล้วถือว่าเป็น เอส ยู วี พรีเมียมที่คุ้มค่ามากอีกรุ่นหนึ่งในปีนี้ สำหรับใครที่ชอบรถสไตล์เรียบหรู ขับขี่ง่ายใช้งานได้ทั้งในเมืองและต่างจังหวัด Volvo XC สี่สิบ สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียว โดยเฉพาะในรุ่นไฟฟ้าที่ให้ความแรงและความเงียบแบบสุดๆ ฝากกดติดตามช่อง ดี เค Auto Garage ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆทั้งจากยุโรปญี่ปุ่นและรถตลาดในไทยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ต้องการเวอร์ชั่นย่อหรือเพิ่มเติมตรงไหน แจ้งได้เลยครับ